สวัสดีครับ วันนี้มา ใส่ปุ๋ย แปลง ที่ปลูกขนุนพันทองคีรีครับ ก็ฟ้าค่อนข้างจะปิดนะครับ ฟ้าค่อนข้างจะปิด แดดลำไรครับ แดดลำไร สภาวะนี้ ตัว ต้นขนุนนะครับ ค่อนข้างจะ สังเคราะห์แสงได้ค่อนข้างน้อยนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็ตอนนี้ก็คือ อใช้ปุ๋ยหามท้ายนะครับ ก็คือ สิบสอง หก สาม สาม นะครับ ก็คือสูตรหามท้าย สูตรหามท้าย พฤติกรรมปุ๋ยก็คือ พืชจะ เคลื่อนย้ายธาตุอาหารนะครับ แป้งและน้ำตาลทั้งหมดที่ สร้างได้นะครับ เคลื่อนย้ายไปที่ลูกทั้งหมด สร้างได้สิบก็เคลื่อนย้ายไปที่ลูกสิบเลยก็คือบังคับให้พืชเคลื่อนย้ายธาตุอาหารไปที่ผลทั้งหมด ถ้า เปรียบเหมือนคนก็เปรียบเหมือนตอนนี้เรา อยากให้เป็นแม่ที่รักลูกมากๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดแม่ได้รับอาหารนะครับ แม่ก็จะ นำอาหารที่สร้างทั้งหมดนะครับ ไปให้ลูกทั้งหมดเลย โดยที่ตัว ตัวแม่ก็จะ ได้รับอาหารค่อนข้างจะน้อยนะครับ ค่อนข้างจะน้อย เพราะว่า ขนุนที่ผมขายนะครับ ส่วนมากจะ ภายในประเทศนะครับ ภายในประเทศก็ ก็อยากให้ขนุนมีรสชาติที่ดีในสภาวะอากาศที่ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยทั้งหมด ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลยนะครับ โดยผลนะครับ ผลที่ อยู่ในสวนก็จะอายุประมาณร้อยวันนะครับ ร้อยวันหรือ อีกประมาณสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ก็จะ ตัดผลได้แล้วนะครับ ก็คือขนุนเขาจะอยู่มีอายุ ตั้งแต่ ผสมเกสรเสร็จนะครับ ถึง ประมาณเก็บผลอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ อ่าอันนี้ร้อยสิบเอออันนี้ประมาณร้อยวันแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ปริมาณนะครับที่ใส่ผมจะใส่ประมาณ สามร้อยกรัมนะครับ ต่อต้นนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะ ใส่มากครับ ถ้าเกิดเราใส่มากต้นก็จะสตันนะครับ ยืนต้น ยืนต้นโทรมๆนิ่งๆ ไม่แตกใบ แต่ไม่แตกใบนะครับ การฟื้นต้นก็จะค่อนข้างยาก อ่า อ่า การฟื้นต้นก็จะค่อนข้างยาก อ่าอันนี้คือ ผลอายุประมาณร้อยวันนะครับหนามก็จะค่อนข้างจะ สีเขียวสดใส อ่าสีเขียวสดนะครับ การ ใส่ปุ๋ยนะครับก็แนะนำให้ใส่ถูกช่วงถูกเวลาถูกจังหวะ นะครับ ใส่ปริมาณน้อยๆนะครับแต่ แต่ บ่อยๆนะครับดีกว่าใส่มากทีเดียวนะครับ จะเป็นผลเสียต่อพืชมากกว่าผลดี ยังไงก็ หากท่านใดมีคำถามสงสัยนะครับหรือ ให้คำชี้แนะนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ใต้โพสต์ได้เลยขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ